มีข่าวว่าพี่ท็อปกลับมาระเบียบแล้ว
ก็คุยกันไว้วันที่ ลูกไปสวัสดีปีใหม่ ทีก็เลยถามลูกว่าเป็นไงลูกทุกอย่างลงตัวหรือยังทีนี้เขาก็บอกว่ากิจการที่เขา ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องหยุดกระทันหัน คือตอนนี้แม่สามารถที่เดินเดินเดินเองได้แล้วทำเองได้แล้วจริงๆอ่ะเขาทีแรกเขาห่วง กลัวแม่ทำไม่ได้หรือ แม่ จะ ลำบากในการที่จะทำตรงนี้ไหมเขาก็เลยแบบว่ารีบรีบไปช่วยตรงนั้นก่อนทีนี้พอ ปล่อยไปสักพักหนึ่งแม่ทำได้ปล่อยให้แม่ทำแม่ก็ทำได้แล้วทีนี้ก็มาเปิดร้านหมูกระทะ พอเราเปิดร้านหมูกระทะ มันก็เป็นระบบของมันอยู่แล้วแล้วก็มีแต่เครือญาติที่มาช่วยกัน เขาก็ลองทำกันแล้วก็คิดว่าโอเคน่าจะวางมือได้อยู่ เขาก็เลย กลับมาคุยกับพ่อว่า ลูกพร้อมที่จะกลับมา อยู่กับพ่อเคียงข้างกับพ่อแล้ว ทีแรกพ่อก็แพลนไว้ว่าวันที่11จะให้เขาขึ้น11กุมภานี้จะให้เขาขึ้นเลยแต่ทีนี้ด้วยความที่ว่า พ่อก็ตะเวนออกทุกวัน ลูกก็ยังดูแลร้านอยู่ก็เลยไม่มีเวลาซ้อมใส่กันทีนี้คือโชว์ก็ทำแล้วแดนเซอร์ซ้อมแล้วชุดก็ตัดแล้วเหลืออย่างเดียวก็คือซ้อมรำว่าเรื่องนี้ท็อปต้องเป็นพระเอก ทีนี้ถ้าท็อปมีเวลามาซ้อมประมาณ 2-3 วัน ก็คงจะได้ออกเร็ว ทีนี้ถ้า11ไม่ยังไม่ทันก็คงจะเป็น15 16ไปประมาณนั้นนะลูก
อันนี้คือท็อปมาคุยกับพ่อเองไม่ใช่พ่อโทรไปหาท็อปใช่ไหมพ่อ
ก็ มาโดยตรงเลยพอมาถึงเวทีพ่อก็ได้คุยถึงเรื่องที่ทำธุรกิจว่าเป็นยังไงเดินต่อยังไงแล้วก็เมื่อไหร่จะกลับมาหาพ่อจะช่วยพ่อเขาก็บอกว่าพร้อมแล้วครับเขาก็ไปถือว่าเป็นข่าวดีปีใหม่เลยครับเพราะว่า พ่อก็บอกว่ามาไม่ใช่ว่ามาแป๊บแล้วก็ไปนะลูกเขาก็ว่าก็พร้อมที่จะมายืนเคียงข้างพ่อแต่เขาก็ยังมีงานที่เขา รับเจ้าภาพไว้อยู่แต่ไม่เยอะ ทีนี้พ่อก็เลยว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อเคลียร์กับเจ้าภาพของเราเองว่า เป็นงานที่ลูกค้างเจ้าภาพไว้อยู่ แต่ก็คงไม่เยอะก็คงประมาณ 2-3 งาน 2-3 คิวนี่แหละ นอกนั้นก็คือจะอยู่กับเรายาวตลอดเลย
อืมกลับมานี่ต้องมีการเซ็นสัญญาไหมคะ
ก็ เรื่องสัญญาก็มีเซ็นเนี่ยแต่คือส่วนมากเราถือว่าเป็นครอบครัวเราเนาะ ทุกคนมีสัญญาที่อยู่กับพ่อมีสัญญาแต่คือการที่ใครจะไปจะมามันก็มีเหตุมีผลเนาะเราก็คิดว่าถ้าเหตุผลเพียงพอไม่ใช่ว่าหนีพ่อแล้วแบบไป ขึ้นวงอื่นหรือไปทำอะไรที่แบบว่า ข้ามหน้าข้ามตาเราอันนั้นก็คืออีกเรื่องหนึ่งแต่ทุกคนที่จะไปทุกคนก็มีเหตุมีผลแล้วก็มาคุยกับพ่อแบบว่าถึงเป็นสัญญาแต่เราก็คือทุกอย่างมันอยู่ที่ใจสัญญาใจถ้าอยู่แบบมีความสุขเราก็ เดินไปด้วยกันแบบ แบบเขาเรียกอะไรแบบมันไม่ต้องมาสะดุดไม่ต้องมาแบบว่า เต็มที่ไหมเราต้องไม่ต้องพะวงแต่ทุกคนคืออยู่แล้วก็ให้เต็มที่แล้วก็ให้รักในองค์กรตัวเองครับ
เพราะตอนแรกที่ไม่มีใครรู้เรื่องที่แบบพี่ท็อปมาอะไรเงี้ยเขาก็คิดว่าพ่อไปแบบไปง้อท็อปกลับมาเพราะว่าตั้งแต่ท็อปออกไประเบียบก็คือเงียบมากอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พ่ออยากจะบอกอะไรกับคนเหล่านี้ไหม
ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันเพราะว่าพ่อก็พูดตั้งแต่ทีแรกแล้วพ่อ ท็อปก็พูดตั้งแต่ทีแรกแล้วว่า ท็อปยังไม่ได้ออก เพียงแต่ท็อปขอเวลาไปดูแลกิจการช่วยแม่หรือ กิจการตรงนี้ก่อนถ้าทุกอย่างมันอยู่ตัวท็อปก็พร้อมที่จะมายืนเคียงข้างพ่ออันนี้เราก็คุยกันตลอดถึงลูกออกไปเราก็คุยกันตลอดเป็นยังไงลูกไปไหนมาไหนวันนี้เราก็คุยกันตลอดแต่ทีนี้บางคนก็อาจจะโยงไปทั่วบอกว่า ท็อปออกไปแล้วพอไม่มีตัวลำตัวร้องแล้วพ่อต้องไปง้อไปคืออันนี้มันไม่ใช่เรื่องที่พ่อต้องไปง้อเพราะว่าเราคุยกันเข้าใจกันแล้วว่าถึงเวลาลูกจะกลับมาเองประมาณนั้นอ่ะ
ก็จากที่ท็อปวางแผนไว้1 ปีแต่ตอนนี้ก็คือมันเร็วกว่าปีหนึ่ง
ใช่เพราะว่าคือคำว่า1 ปีก็คือมันไม่กี่เดือนเพราะว่าฤดูกาลหมอลำมันอยู่ประมาณ7 เดือน นั่นก็คือ1 ปีของหมอลำ ที่เขาพูดว่า1 ปีนั่นก็คือ7 เดือนของหมอลำแต่ทีนี้เขาคิดว่า มันน่าจะยากในการทำธุรกิจเพราะว่าไม่เคยแม่ก็ไม่เคยลูกก็ไม่เคยอย่างเงี้ยแต่พอทำแล้วมันเป็นอะไรที่ว่ามันไม่ได้ไม่ยากเกินที่แบบว่าที่เราคิดไว้ประมาณเนี้ยมันก็เลยง่ายขึ้นพอง่ายขึ้นมันก็เลยกลายเป็นว่า การบริหารมันก็เลยแบบว่าเร็วเร็วพอเร็วปุ๊บเขาก็แบบว่าสบายแล้วก็สบายใจในการที่ให้แม่ทำไม่กังวลแล้ว ก็เลยพร้อมที่จะกลับมามันก็เลยกลายว่าเร็วกว่าเดิม
การกลับมาครั้งนี้ก็คือคุยกันเคลียร์เรียบร้อยแล้วจะไม่มีการแบบขอหยุดพักหรือว่ามีปัญหาใดๆเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมพ่อ
ก็คุยแล้วบอกว่าเพราะว่าคือพ่อไม่เสียหรอกมันจะเสียที่ลูกถ้าลูกจะเข้าเข้าออกแต่ทีนี้ลูกก็บอกว่าลูกพร้อมที่จะอยู่กับพ่อตลอดแต่เพียงแต่ว่าลูกขอให้ทุกคนเข้าใจว่างานที่ค้างไว้ที่เจ้าภาพขึ้นป้ายโปรโมทไว้แล้วน่ะมันมีอยู่2-3งาน แต่ทีนี้ก็พ่อก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อเคลียร์ทางเจ้าภาพแล้วก็ให้พี่น้องที่รอชมรอให้กำลังใจอยู่เข้าใจได้ ครับเพราะทุกคนก็พยายามเข้าใจนั่นแหละเพราะว่าทุกคนก็คือรักนอกจากว่าคนที่พยายามที่จะ สร้างภาพให้มีความแตกแยกนะคือจะพยายามโยงไปนู่นโยงไปนี่
แล้วพ่อ ฝากผลงานหน่อยระเบียบวาทะศิลป์ติดตามคิวงานได้ที่ไหนอะไรยังไง
ครับยังไงก็ขอฝากผลงานของระเบียบวาทะศิลป์นะครับซึ่งเป็นศิลปวัฒนธรรมมรดกอีสานด้านลำเรื่องต่อกลอนนะครับถ้าใครสนใจที่อยากให้ระเบียบวาทะศิลป์เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเฉลิมฉลองสมโภชในงานต่างๆนะครับก็ฝากไว้ในทางระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจนะครับผมหรือติดต่อไปทางออฟฟิศสำนักงานได้นะครับคือคลิกไปทางที่ระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจก็จะเจอทั้งเบอร์โทรหรือจะแชทไปทิ้งไว้ในกล่องข้อความก็ได้นะครับขอฝากไว้ ในด้านผลงานการแสดงช่วยกันเสริมแล้วก็อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมนะครับ
ฤดูกาลนี้คิวเต็มหรือยังพ่อ
ฤดูกาลนี้ก็คือหมายถึงว่า66นี้ของเราก็จะไปจบตรงที่ มิถุนาประมาณปลายปลายมิถุนาเพราะจากนั้นไปมันก็จะเป็นหน้าฝนแต่หน้าฝนเราก็ยังรับมินิที่อยู่ในแบบ อยู่ในร่ม อย่างร้านอาหารในผับ ในพวก สถานที่ที่ไม่ได้กลางแจ้งเพราะว่ากลางแจ้งมันเสี่ยงกับฝน ครับ
โอเคค่ะ
ครับ